ครับผมอาจารย์ประเสริฐนะครับโอเคครับมาดูนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ นี่ก็คือมอเตอร์2ระบบนะครับ อันดับแรกเลย นี่คือมอเตอร์พันนะครับ สังเกตว่าตอนแรกมันยังไม่ตรงที่0 องศานะครับ เราต้องการจะตรงก็กดค้างนะครับ กดปุ่มสีเขียวเนี่ยไอ้สีเขียวเนี่ยกัดกดค้างแล้วกดปลดเครื่อง นะครับ เป็นการ set homing นะครับ อันนี้เกินแล้วนะครับ อย่าให้เกินนะครับให้มันพอดี0 องศานะครับ เรากดค้างเนี่ยแล้วอย่างนี้ต้องกดอีกรอบหนึ่งนะครับ กดจนกระทั่งมันเข้า นะครับ ก็จะวนไปนะครับ วนไป0 องศา กดค้างนะครับ ก่อนเปิดเครื่องนะครับ เป็นการตั้ง homing นะครับ เป็นการตั้ง homing นะครับ เช่นกันนะครับ potentiometer ก็เหมือนกันนะครับ ปกติพอเปิดเครื่องปุ๊บมันจะกลับมาที่0 องศาเลยตรงนี้นะครับ0 องศาเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเป็น poten นะครับ มันจะรู้ตำแหน่ง แต่ตัวนี้มันไม่มีเซ็นเซอร์ homing นะครับเขาไม่ได้ยอมไม่ถูกติด ก็คือมันก็ต้องมานั่งเซตเองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวตัดแสงนะครับ ทีนี้ถ้าจะเกิดต้องการจะดูค่าดิจิตอลของเจ้าตัว poten ก็ได้นะครับ มาถึงเปิดเครื่องเลยเนี่ย กดปุ่มสีเขียวนี้ กดปุ่มตรงนี้ในไอ้ตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้ ก็เป็นการเลื่อน potentiometer นะครับ กดก่อนเปิดเครื่องนะครับ มันก็จะเลื่อนไปนะครับ คุณต้องการหยุดที่ 30 องศาก็ ปล่อยตรง 30 องศานะครับ ตอนนี้ใกล้ homing แล้วอีกนิดนึงครับ เครื่องช้านิดนึงนะครับให้วิ่งช้านะครับ เพราะมันจะได้แม่นยำเนื่องจากคีบใช้แค่4คีบนะครับ เพราะฉะนั้นความผิดพลาดอยู่ที่ 90 องศาเนี่ย ถ้ามันพลาดไป1คีบก็คือ 90 องศาเลยนะครับ คีบเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องใช้เยอะนะครับ ประมาณ 50 คีบนะครับ 50 คีบเป็นอย่างต่ำนะ อย่างเช่นตัวมอเตอร์เนี่ยจะออกมา 200 พัน 400 พันเลยทีเดียวนะครับใกล้แล้วใกล้0 องศาแล้วครับ พอ0 องศาผมจะปล่อยนะครับ ปล่อยปุ่มนี้นะครับ ไอ้ปุ่มเนี้ยนะ เอาละครับใกล้แล้วครับ ปล่อยหยุด อันนี้กลับ homing ครับ อันนี้จะกลับ homing นะครับ เริ่มทำงานแล้วนะครับ ตัวแรกตัวเลขดิจิตอลก็วิ่งด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลอง นะครับอันนี้ปิดเครื่องก่อน มันจะกลับ homing แล้วสู่โหมดการทำงาน แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะทดสอบว่าเอ๊ะไอ้มุมเนี้ยมันได้ค่าดิจิตอลเท่าไหร่ นะ กดปุ่มนี้ค้างครับ กดปุ่มไอ้สีชมพูเนี่ยนะไอ้ป้ายสีชมพูเนี่ยค้างนะครับ ก่อนเปิดเครื่องนะครับ แล้วเรากดปุ่มนะครับ ค้างนะ กดปุ่มก็วิ่ง พอถึงระยะโป๊ะปล่อยปุ่มนะครับ ปล่อยปุ่ม จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยคือ3 4 5คือตำแหน่งเนี้ยที่เขียนเนี้ยคือค่าดิจิตอล3 4 5อยากจะวิ่งต่อครับ กดปุ่มนี้ค้างครับ แล้วกดอีกปุ่มหนึ่งครับ มันจะวิ่งต่อนะครับ ขออนุญาตนิดนึงพอดีมือมีมือเดียว ครับ แล้วก็กดปุ่มปุ๊บโอเควิ่งต่อแล้วนะครับดู กดปุ่มนู้นนะครับ กดแล้วกดนู้นปล่อยแต่อันนี้ต้องกดค้างนะไม่งั้นมันไม่วิ่งนะตอนนี้มาที่180เดี๋ยวเราดู180โป๊ะโอเค180คือ488นะครับ ค่าตัวเลขดิจิตอลนะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการโอเคแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็กดยกเลิกหรือปิดเครื่องก็ได้เดี๋ยวมันกลับสู่ homing เองนะครับ หน้าจอกลับสู่แบบนี้ มีค่า I2D นะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ค่า I2D เดี๋ยวจะมีค่าโวลต์ค่าอะไรด้วยนะครับ ตามที่คุยกันไว้ มันจะกลับสู่ homing นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น potentiometer นะครับ นะเป็นตัวเซนนะ จะมีตัวนี้นะครับ เป็นเฟืองที่ผมเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้มันเข้ากับสายพานนะครับ เข้าพอดีกับสายพานก็ไปเลือกอยู่นานพอสมควรเหมือนกันนะครับ คราวนี้ก็ได้2ระบบแล้ว ก็สามารถเปรียบเทียบกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองกลับ0องศาก่อนแป๊บหนึ่ง พอ homing มันอยู่ที่ตำแหน่ง0องศา 0องศานะครับ แป๊บนึงครับ พอ0องศาปุ๊บมันก็หยุดเองอัตโนมัติ0องศาเป้งเห็นไหมครับ คราวนี้จะสังเกตว่ามันก็พร้อมใช้งานแล้วตัวนี้ก็0องศาโดยที่เราต้องเซตเองตัวนี้เพราะว่าไม่มีเซนเซอร์ homing ตัวนี้นะครับมัน กลับมาที่0องศาเองเพราะว่ามันมี potentiometer นะครับนี่คือข้อดีของมัน คราวนี้เราก็มาทดสอบดูครับ dex ก็คือเริ่มแรกเนี่ยมันเป็น0แน่นอนนะครับมันก็ว่างๆนะครับ BG step เนี่ยเป็น XX ก็คือยังไม่เซตอะไรนะครับตอนนี้ ADC เนี่ยอ่านได้ 0.01 โวลต์นะครับ R อยู่ที่ประมาณ 0 0K ประมาณนั้นนะครับ DG กับพันนะครับไม่มีนะครับเริ่มแรกยังไม่มีทีนี้ผมจะให้วิ่งไปทีละเท่าไหร่ดีทีละ90ก็ได้นะครับหรือว่าทีละ45ก็ได้อ่ะผมเซตครับ ดูนะครับ0ถ้า42เนี่ยวิ่งนะไม่ยอมเห็นไหมครับถ้าเซต42ไม่ยอมนะครับอะไรก็ตามที่5หารไม่ลงตัวมันไม่ยอมให้คีย์เข้าไป0 8แบบนี้ไม่ได้นะครับลองดูไง0 4 5โอเคได้นะครับ ถ้าไม่ได้มันจะขึ้นเป็นเครื่องหมาย XX นะครับก็คือไม่ได้วิ่งไม่ได้ นะนี่คือ set step วิ่งไปทีละ45คราวนี้ปุ่มนี่ครับยังใช้ปุ่มเดิมอยู่ก็คือปุ่มที่ผมเขียนไว้ปุ่มสีเขียวกับไอ้ปุ่มเจ้าสีชมพูนะครับอันนี้คือ up ก็คือเดินหน้านั่นเองนะครับผมเซตไว้ที่45องศามันก็จะวิ่งไปที่45องศาเริ่มจาก poten ก่อนกดครับ โป๊ะ มันจะวิ่งไปที่45องศา นะครับ ออกไปที่45องศาเสร็จปุ๊บไอ้มอเตอร์พันทำงานต่อเลยนะครับ โป๊ะ โอเคมอเตอร์พันทำงานต่อนะครับตัวนี้45องศานะครับแล้วดูนี้ นะครับ45องศา โอเคครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง